เหล่าไอดอลที่ถือกำเนิดมาจากกำแพงเหล่าเด็กสาวที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาชีวิตมากมาย มีอยู่มาวันหนึ่ง พวกเธอได้รับจดหมายเชิญปริศนาฉบับหนึ่ง และเมื่อพวกเธอไปยังสถานที่แห่งนั้น พวกเธอกลับเจอเข้ากับห้องใต้ดินที่มีกำแพงรูปร่างประหลาดตั้งอยู่ กำแพงได้ออกคำสั่งให้พวกเธอไปเป็นไอดอล โดยมีองค์กรปริศนาที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของกำแพง โดยไร้ซึ่งคำถามใดๆคอย support ถึงจะมีคำถามมากมายอยู่ในหัว แต่ท้ายที่สุดแล้ว หลังจากผ่านเหตุการณ์มากมาย พวกเธอก็ได้กลายไปเป็นไอดอลตามที่กำแพงนั้นต้องการ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พวกเธอเกิดสงสัยในคำสั่งของกำแพง และสงสัยว่าใครกันที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของกำแพง ตัวจริงของพวกเขานั้นคือใครกันแน่ พวกเธอจึงได้ตัดสินใจ ใช้ค้อนทุบทำลายกำแพงทิ้ง และสิ่งที่พวกเธอพบนั้นก็คือห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงประตูและบันไดที่จะนำไปสู่ด้านบนเท่านั้น พวกเธอได้ขึ้นบันไดมุ่งไปสู่ปลายทางของเส้นทางนั้น ณ ปลายทางนั้นเองคือสถานที่ที่จะทำให้พวกเธอกลายเป็น